สวัสดีครับ ผมหมอประเวชเป็นจิตแพทย์ครับ เราพบกันทุกคืนวันอาทิตย์เวลาสองทุ่มสำหรับคืนวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามีนัดกันในหัวข้อคุยกับตัวเองอย่างไรให้มีกำลังใจนะครับ หัวข้อนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมอยากนำมามอบให้กับสมาชิกและผู้ฟังทุกท่านนะครับ เนื่องจากเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่การแพร่ระบาดของไวรัสแม้จะควบคุมได้ดีในประเทศไทย แต่เราก็รู้ดีว่าเวลาที่เราเปิดพื้นที่ให้มีการเดินทางเข้าออก ก็จะเป็นความเสี่ยง ซึ่งก็แปลว่าสภาวะเศรษฐกิจก็จะมีข้อจำกัดแล้วก็มีแนวโน้มจะตกลงไปอีกระยะหนึ่งนะครับ อย่างเช่นมีการประเมินว่าในช่วงอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็จะมีคนตกงานเพิ่ม คนที่ยังทำงานอยู่ก็มีรายได้ลดลงนะครับ คนที่มีอายุงานมากบริษัทใหญ่ก็จะเริ่มชวนให้ออกจากงาน โดยมีแพ็กเกจต่างๆมาให้ พูดง่ายๆว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนานหน่อยหนึ่ง เป็นวิกฤตเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงกับวิกฤตของปัญหาสุขภาพ และแน่นอนว่ามันจะมีประเด็นวิกฤตทางสังคมด้วย เนื่องจากคนที่ได้รับผลกระทบก็เกี่ยวข้องกับ คนที่ได้รับผลกระทบเนี่ย ถ้าเข้าอยู่ในจุดที่มีโอกาสน้อยกว่าเนี่ย ก็จะยิ่งได้รับผลกระทบมากนะครับ สิ่งที่เราจะดูแลตัวเองได้ดีที่สุดในสถานการณ์ที่เราจะต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนและความยากลำบากที่ยาวนานหน่อยหนึ่ง ก็คือความสามารถในการให้กำลังใจกับตัวเองครับ ซึ่งทักษะนี้เป็นทักษะภายในนะครับคุณอาจจะเคยได้ยินคำแนะนำว่าให้พูดกับตัวเองในกระจกทุกเช้านะครับ แล้วคุณก็อาจเคยลอง ตอนอ่านก็ฟังดูดีนะครับ แต่พอคุณลองแล้วคุณก็พบว่ามันไม่ได้ผล เพราะมันไม่ได้ผลนะครับ มันเป็นอะไรทำให้มันไม่ได้ผล แล้วมีวิธีอื่นที่ดีกว่านั้นไหมนะครับ นั่นเป็นสิ่งที่เราจะตอบคำถามกันในหัวข้อไลฟ์วันนี้คือคุยกับตัวเองอย่างไรให้มีกำลังใจนะครับ ซึ่งก่อนอื่นผมก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกท่านก่อนนะครับ เนื่องจากตระหนักดีว่าโจทย์ที่เป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นโจทย์ที่ไม่ง่ายนะครับสำหรับคนในมุมกลับกันนะครับ ก็มีเป็นโอกาสของคนที่ยังมีเงินเก็บอยู่นะครับ ดังนั้นมันจึงเป็นสถานการณ์ที่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเราต้องมีวิธีดูแลตัวเอง เพื่อเราเรียกว่าเพื่อผ่านพ้นช่วงนี้ไปนะครับ จะยาวจะสั้นขึ้นอยู่กับว่าท่านมีรายได้จากอุตสาหกรรมด้านไหนนะครับ จากธุรกิจอะไร ซึ่งเรารู้ดีว่าถ้าเป็นเรื่องการท่องเที่ยวโรงแรมความบันเทิงเนี่ย ตัวนี้จะหนักที่สุดนะครับ ธุรกิจอื่นๆบางธุรกิจเป็นขาขึ้นนะครับ ผมก็จะเริ่มต้นแบบนี้นะครับว่าไอ้ความที่ความไม่แน่นอนและแรงกดดันเนี่ยมันยาวนานเนี่ยความเครียดความกังวลเรื้อรังเนี่ยมันอาจจะนำไปสู่ความท้อใจนะครับ คือถ้าเปรียบเทียบเป็นการเดินทางเนี่ยมันก็เป็นการเดินทางไกลแถมเรายังไม่มีแผนที่เพราะว่ามันมีความไม่แน่นอนนะครับ แล้วก็มีแต่คนพูดถึงคำว่า new normal new normal นะครับเราก็เริ่มเห็นว่ามันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับดังนั้นแผนที่ที่มีอยู่ ก็อาจจะใช้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทที่เคยผลิตสินค้าจัดบริการ ตอนนี้ก็จะเห็นนะครับได้รับผลกระทบเขาก็จะต้อง มีแผนที่ใหม่ที่จะใช้ในการ เดินทางในโลกที่มีความเป็นจริงที่เปลี่ยนไปนะครับ ในระหว่างการเดินทางไกลที่มีความคลุมเครือไม่ชัดเจนเนี่ย ยังไงยังไงกำลังใจก็ยังคงเกิดขึ้นเมื่อเรามีจุดหมายครับ แต่จุดหมายมันคืออะไร เพราะถ้าเรามีจุดหมาย โดยไม่มีแผนที่เนี่ยมันทำได้ยังไงเนี่ยนะครับตัวนี้ก็คือเคล็ดที่เราจะทำให้ เรามีกำลังใจได้โดยที่หัวใจสำคัญของจุดหมายที่ดีก็คือเราต้องเห็นโอกาสที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้นะครับ นอกจากกำลังใจจะได้จากการที่เรามีจุดหมายทำให้เรามีพลังในการที่จะก้าวถึงมันโดยมีเงื่อนไขคือเราเห็นว่าตัวเองเราเองมีโอกาสเนี่ยนะครับ เรายังอาจจะมีกำลังใจได้จากการ ยอมรับและ ชื่นชมและกำลังใจจากคนรอบข้าง ในยามนี้สายสัมพันธ์ที่ดีกับคนใกล้ตัวหรือการมีเพื่อนฝูงมีกัลยาณมิตรก็ช่วยได้มากนะครับ แต่จุดที่สำคัญมากๆก็คือวิธีที่เราพูดกับตัวเองนี่แหละครับคำพูดที่เราพูดกับตัวเองอาจจะเป็นกำลังใจก็ได้หรืออาจจะบั่นทอนกำลังใจของเราก็ได้นะครับแต่ยังไงก็ตามเราก็ยังคงจะต้องเป็นเพื่อนร่วมทางของตัวเอง การเรียนรู้ที่จะคุยกับตัวเองจึงเป็นเรื่องสำคัญครับ โดยปกติแล้วเนี่ยคนเราพูดกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับแต่เราอาจจะไม่รู้ตัว มันคือเสียงความคิดที่วิ่งอยู่ภายในใจของเรานะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับทุกๆครั้งที่ผมถามคนเข้าร่วมเรียนรู้ในเวทีไหนก็ตามว่าตอนเบรกเนี่ยมีใครหยิบอาหารว่างมากินบ้างนะครับ โดยเฉพาะถ้าไปนอกสถานที่ที่ไม่ใช่งานที่ผมจัดเนี่ย เบรกส่วนใหญ่จะเป็นเบรกที่ไม่ค่อยดีกับสุขภาพนะครับเพราะจะเป็นตระกูลของหวานที่มีน้ำตาลสูงนะครับ ผมก็ถามเขาว่าคนที่หยิบขนมกินเนี่ย รู้ตัวหรือรู้ไหมว่าตัวเองพูดกับตัวเองยังไงในในจังหวะที่จะหยิบของเข้าปาก ทั้งที่หลายคนรู้ดีว่าไม่ควรกินหลายคนกำลังพยายามคุมน้ำหนักสิ่งที่เขาพูดกับตัวเองก็คือนิดหน่อย พรุ่งนี้ค่อยคุมก็ได้นะครับไอ้ตัวนี้แหละครับคือการพูดกับตัวเองและคำพูดแบบนี้เนี่ยมีอยู่เรื่อยๆนะครับการพูดกับตัวเองนี้ก็มีผลต่อสภาวะจิตใจอารมณ์และการกระทำของคนเราครับแต่ส่วนใหญ่ความยากก็คือคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังพูดหรือสื่อสารกับตัวเองอย่างไรนะครับเขารู้อีกทีหนึ่งคือเขารู้สึก บางอย่างเช่นความเบื่อหน่ายความท้อใจ หรือรู้สึกอีกทีหนึ่งคือหยิบของกินเข้าปากแล้วนะครับพูดง่ายๆเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในใจ เขารู้แต่ว่ามันรู้สึกแบบนี้แหละมันทำแบบนี้แหละนะครับอันนั้นเป็นผิวที่สุดของประสบการณ์ของมนุษย์แต่การที่เราจะเรียนรู้สิ่งที่เราคุยกับตัวเองก็จะลึกลงไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราพูดกับตัวเองนี้เนี่ยมันส่งผลต่ออารมณ์ของเราอย่างที่ผมบอกนะครับเราอาจจะรู้สึกเบื่อๆแต่เราไม่รู้ว่าเบื่ออะไรเนี่ย ถ้าเราสังเกตเห็นได้เราจะรู้ดีว่ามันมีความนึกคิดบางอย่างวิ่งในหัวครับ ถ้าเรารู้สึกเศร้า เราอาจจะไม่รู้นะครับว่าในใจของเราคิดอะไรอยู่เรากำลังพูดกับตัวเองยังไง ไม่ว่าจะรู้สึกอะไรก็ตามขอให้รู้ไว้ว่ามันไม่ได้เป็นผลของสิ่งที่เราอยู่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับมันเป็นผลของวิธีการที่เราพูดกับตัวเองซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่ามันแปลว่าอะไรนะครับเช่นมีคนชมเราว่าโอ้วันนี้แต่งตัวสวยจังหน้าดูแบบอ่อนกว่าวัยไปเยอะเลยเนี่ยนะครับ เรา มีคำชมมานะครับ เราอาจจะคิดว่าคำชมแบบนี้คนส่วนใหญ่ต้องรู้สึกดีนะครับแต่คนจำนวนหนึ่งไม่ได้รู้สึกดีกับคำชมแบบนี้ครับ เขาอาจจะพูดกับตัวเองในใจว่าไม่จริงหรอกชมไปอย่างนั้นแหละนะครับเวลาที่มีคนชมมาแล้วเราพูดกันในใจว่าไม่จริงหรอกชมไปอย่างนั้นแหละคำชมเขาก็ไม่ได้เข้าเข้ามาในใจเรานะครับมันมีตัวขวางอยู่คือตัวปฏิเสธคำชมนั้น หรือถ้ามีคำชมเดียวกันและในใจเราคิดว่าแกจะมาไม้ไหน อันนี้ไม่เพียงแต่เรารู้สึก ปฏิเสธคำชมนั้นเท่านั้นนะครับเรายังอาจจะรู้สึกระแวงสงสัยหรือขุ่นเคืองใจด้วยซ้ำเพราะเรารู้สึกว่ามันมีความไม่จริงใจ คำชมและท่าทีของคนรอบตัวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวเราจึงไม่ใช่เกิดสิ่งที่กำหนดสภาวะจิตใจของเราแต่เป็นวิธีการที่เราพูดกับตัวเองหรือการสื่อสารกับตัวเองหรือความนึกคิดที่วิ่งอยู่ในหัวของเราตลอดเวลาเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกครับเราไม่เคยรู้ตัวว่าเราพูดอะไรกับตัวเองเราไม่เคยรู้ว่าความนึกคิดของเราเนี่ยมันมาจากที่ไหนนะครับหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำเวลาผมถามว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ยเขาต้องใช้เวลานานกว่าที่จะตระหนักว่าภายในใจของเขาเขากำลังคิดอะไรอยู่นะครับสาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าความนึกคิดของคนเราเนี่ยมันมีการทำงานในระดับที่เราไม่รู้ตัวหรือภาษาที่ทำให้ดูน่าพิศวงหน่อยหนึ่งก็จะบอกว่ามันเป็นการทำงานของระดับจิตใต้สำนึกนะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากประสบการณ์วัยเด็กหรือประสบการณ์ในอดีตของเราได้นะครับเช่นในวัยเด็กถ้าคุณเติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีใครรักคุณรู้สึกอย่างนั้นนะครับ คุณก็จะมีแนวโน้มจะพูดกับตัวเองในทางที่จะตอกย้ำประสบการณ์แบบนี้ ดังนั้นมีใครเวลามีใครจะทำท่าทีสนใจคุณทำท่าทีใส่ใจคุณเนี่ยคุณจะมีคำพูด ที่จะปฏิเสธเหตุการณ์แบบนั้นเหมือนเหมือนกับคำชมและในใจเราบอกว่าไม่จริงหรอกเนี่ยนะครับ แปลว่า เราจึงไม่ได้อยู่ในโลกของปัจจุบันในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆณเวลานั้นแต่เรากำลังอยู่ในส่วนผสมของสถานการณ์ในปัจจุบันกับความรู้สึกนึกคิดที่เป็น ที่ได้รับอิทธิพลจากอดีตเข้ามาปนๆกันนะครับและนี่ก็เป็นเหตุที่หลายคนไม่เข้าใจสภาวะจิตใจของตัวเองนะครับว่าทำไมเราจึงรู้สึกไม่ดีนะครับ การที่สิ่งที่เราคุยกันส่งผลต่ออารมณ์ของเราเนี่ยถ้าเราไปเจอกับเหตุการณ์ที่มีแรงเครียดและแรงกดดันเรื้อรังอย่างเช่นวิกฤตเศรษฐกิจในครั้งนี้ที่กำลังก่อตัวที่กำลังดำเนินอยู่นี่นะครับ คนที่มีแนวโน้มจะพูดกับตัวเองในทางลบ ในทางที่บั่นทอนกำลังใจก็จะมีสภาวะที่จิตใจตกลงได้มากกว่าคนที่มีวิธีคุยกับตัวเองครับ การทำงานของจิตใจแบบนี้เนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่าส่วนใหญ่จะไม่รู้ตัวนะครับแต่มันมีประโยชน์ครับ ถ้าเปรียบเทียบไปถ้าคุณเคยดูทีวีในรายการ กีฬานะครับคุณจะเห็นได้ว่าเวลาที่เราตาเราดูฉากนักกีฬาแข่งขันกันเนี่ย และมีเสียงเชียร์ของผู้ชมในสนามนะครับ มันจะมีนักพากย์ที่คอยพากย์ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วนักพากย์นี้บางทีก็ยังวิพากษ์วิจารณ์ คนเล่นว่าตัวนี้เล่นได้ดีตัวนี้เล่นไม่ได้ตรงนี้พลาดไปเนี่ยนะครับ ให้การประเมินแบบนี้วิ่งอยู่ในหัวของเราเหมือนกันครับต่างกันตรงที่ว่าเวลาที่คุณดูรายการทีวีเนี่ย คุณรู้ว่าเสียงพากย์เนี่ยทำหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่ง มันเป็นคนละส่วนกันกับฉากการเล่น เพราะว่าคุณเป็นอีกบุคคลหนึ่งนะครับเราเป็นผู้ดู มีฉากการเล่นให้เราดูมีเสียงนักพากย์อีกคนหนึ่ง คุณรู้ดีว่าเสียงนักพากย์เป็นเสียงภายนอกที่วิจารณ์การเล่น แล้วคุณก็มีเสียงพากย์ของตัวเองได้ด้วยต่อเหตุการณ์การเล่นเช่นคุณอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับนักพากย์นั้นก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือเรารู้เพราะว่ามันอยู่นอกหัวเราครับแต่เวลาที่เราพากย์เรื่องราวสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวของเราเวลาที่เราโต้ตอบกับคนอื่นภายในใจของเราเนี่ยเราไม่รู้ครับว่านั่นเป็นอีกผู้เล่นหนึ่งในหัวของเราเป็นนักพากย์ ซึ่งในหัวของเราก็จะมีได้หลายฝ่ายนะครับแต่หน้าที่อย่างหนึ่งก็คือการที่เราคอยพากย์คอยประเมินตัวเองเนี่ยมันมีประโยชน์ในการที่เราจะคอย ตัดสินเพื่อปรับปรุงตัวเองนะครับแล้วอาจจะทำให้เรามีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะครับเช่นเด็กคนหนึ่งกำลังถือแก้วน้ำร้อนน้ำอุ่นนะครับแล้วเขาก็พูดกับตัวเองว่าถือดีๆระวังหกอันนี้คือเขาพากกับตัวเองแต่ออกมาทางปากเสียงดังๆนะครับ อันนี้เป็นการทำให้เขามีความจดจ่อกับสิ่งที่ทำดีขึ้น หรือสมัยหนึ่งที่คุณปวีณายกน้ำหนักแล้วก็พูดว่าสู้ไว้เนี่ยนะครับตัวนั้นก็เป็นการรวบรวมสมาธิพลังงานและสร้างความฮึกเหิมขึ้นมาเพื่อปลุกเร้าพลังภายในตัวของเขานะครับ คำพูดแบบนี้แหละครับเป็นคำพูดที่ใช้ในการทำให้เราประเมินตัวเองสร้างสมาธิให้จดจ่อกับสิ่งที่ทำ หรืออาจจะพูดคุยในทางที่สร้างกำลังใจหรือบั่นทอนกำลังใจได้ด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเน้นกันในเรื่องของการพูดให้กำลังใจโดยเราจะเรียนรู้ก่อนว่าคำพูดแบบไหนที่จะบั่นทอนกำลังใจ แล้วค่อยไปคุยว่าแล้วคำพูดที่จะให้กำลังใจมันมีหน้าตาอย่างไรนะครับ คำพูดบั่นทอนกำลังใจมีอยู่ด้วยกันหลายหน้าตาหลายรูปแบบมากนะครับแต่สามรูปแบบที่เจอบ่อยมากๆที่ผมอยากจะมาแนะนำให้รู้จักกัน ถ้ารู้จักแล้วนะครับข้อดีอย่างหนึ่งก็คือคุณจะรู้จักและคุ้นและจะเห็นมันได้ง่ายขึ้นเวลาที่มันเกิดขึ้นในใจคุณเองนะครับ คำพูดวิธีแบบแรกก็คือเป็นคำพูดที่เป็นการตำหนิต่อว่าตัวเอง เช่นต่อว่าตัวเองว่าเป็นพ่อภาษาอะไรเป็นแม่ภาษาอะไรอันนี้ก็คือตำหนิต่อว่าตัวเองในบทบาทการเป็นพ่อเป็นแม่ เช่นคุณอาจจะโกรธ แล้วคุณอาจจะพูดไม่ดีกับลูกหรืออาจจะใส่อารมณ์กับลูกแล้วคุณก็กลับมาต่อว่าตัวเอง นะครับหรือคุณอาจจะด่าตัวเองว่าไอ้โง่นะครับหรือปรมาสตัวเองนะครับถ้าผมใช้คำไทยไม่ผิดนะครับก็คือพูดว่าแกไม่มีทางทำได้หรอก อันนี้ก็คือเป็นการ ดูถูกดูแคลนต่อว่าตัดสินตัวเอง คำพูดประเภทนี้เวลาที่เรามีในหัวเยอะๆมันก็จะทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองนะครับ เป็นหนึ่งในกลไกที่ทำให้คนซึมเศร้าและเป็นหนึ่งในกลไกที่ทำให้เศร้าไม่หายนะครับคือการตำหนิต่อว่าตัวเอง โดยไม่รู้ว่านั่นเป็นเสียงจากภายใน เขาจะคิดว่ามันเป็นเหตุการณ์ภายนอกที่ทำให้เขารู้สึกแย่แต่จริงๆต้นตอคือกลไกภายในจิตใจตัวเองนะครับอันนี้คือตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองครับเป็นการด่วนสรุป เรื่องราวที่เกิดขึ้น เป็นการตีความ ในทางลบ เช่นคุณติดต่อไปหาคนที่คุณสนใจ นะครับคนที่คุณต้องการขอความช่วยเหลือ แล้วเขาไม่ได้ติดต่อกลับมา คุณก็คิดในใจว่าเขาไม่ติดต่อกลับมาเขาต้องไม่พอใจเราแน่เลย เขาต้องไม่ชอบเราแน่เลย เขาต้องไม่สนใจเราแน่เลยนะครับอันนี้มันเป็นการสรุปจากเหตุการณ์ภายนอกสักเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเราดูข้อสรุปแบบนี้นะครับถ้าคุณเป็นคนข้างนอกเป็นบุคคลที่สาม คุณจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาสรุปแบบนี้ได้ยังไงมันคนไม่ได้โทรกลับมาไม่ได้แปลว่าเขาไม่สนใจนะอาจจะมีเหตุอื่นก็ได้ใช่ไหมครับแต่เวลาที่เราอยู่กับความนึกคิดว่าเขาไม่โทรมาคงเป็นเพราะเขาไม่พอใจเราเนี่ยนะครับเราจะเชื่อมันเหมือนหนึ่งมันเป็นความจริงครับซึ่งเมื่อเราเชื่อว่ามันเป็นความจริงมันก็คือเหตุที่ดึงความรู้สึกของเราให้ตกลง คุณอาจจะอยากจะขอความช่วยเหลือใครและเขาไม่ตอบกลับมาถ้าคุณรู้สึกว่าเขาจะไม่ถ้าคุณตีความแล้วก็ด่วนสรุป ว่าเขาจะไม่ช่วยเหลือคุณนะครับใจของคุณก็จะยิ่งแป้วยิ่งฝ่อลงนะครับ สามครับก็คือคำพูดที่เราพูดกับตัวเองในทางที่เป็นการขยายความรู้สึกเป็นปัญหาจากเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น แล้วคุณก็สรุปเป็น เรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นกับคุณ อย่างแน่นอนซ้ำๆซ้ำๆนะครับเช่นคุณอาจจะเคยถูกบอกเลิก ในงานในความสัมพันธ์ส่วนตัวมาแล้วสองครั้งนะครับ หรือถูกแฟนปฏิเสธบอกเลิกมาสองครั้ง เช่นเลิกนัด คุณก็อาจจะบอกว่าอาจจะคิดกับตัวเองนะครับว่า เนี่ยเราถูกบอกเลิกมาสองครั้งแล้ว คงไม่มีใครรักเราหรอก เขาคงไม่สนใจเราหรอกนะครับอันนี้ก็คือเราใช้เหตุการณ์จำเพาะเพียงไม่กี่เหตุการณ์แล้วไปเหมาโหลสรุปว่ามันจะต้องเป็น อย่างเงี้ยเสมอไป นะครับ ลักษณะการพูดที่เป็นการบอกกับตัวเองจริงๆมันก็คือวิธีคิด นะครับวิธีคิดที่เน้นการต่อว่าตัวเองที่ด่วนสรุปที่ขยายความเป็นปัญหามากเกินตัวเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นความคิดลบในสามรูปแบบที่เจอบ่อย ซึ่งเวลาที่เราพูดกับตัวเองด้วยความคิดแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็จะทำลายกำลังใจของเรานะครับ วิธีจัดการ คำพูดที่บั่นทอนกำลังใจในรูปแบบต่างๆยกตัวอย่างสามรูปแบบที่ผมพูดไปนี่นะครับลองสังเกตดูนะครับ ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณกำลังพูดแนวนี้กับตัวเอง สิ่งแรกก็คือคุณต้องตระหนักว่า นี่คือเสียงที่เราพูดกับตัวเอง มันเป็นความคิดหนึ่งในใจเรา มันไม่ใช่ความจริง มันเป็นคนละเรื่องกันระหว่างสิ่งที่เราคิดกับความเป็นจริงภายนอก และคุณจะต้องตระหนักว่าคำพูดนี้ส่งผลต่อความรู้สึกและกำลังใจของคุณอยู่นะครับคือคุณรู้ว่าถ้าคุณพูดกับตัวเองแบบนี้ คุณจะรู้สึกแบบนี้นะครับ คราวนี้ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เราคิดในใจเราหรือสิ่งที่เราพูดกับตัวเองเนี่ย มันไม่ได้เป็นจริงตามนั้น หรือต่อให้มันเป็นจริงถ้าเราไปคิดกับมันมากๆพลังของเราเสียไปเนี่ยนะครับนั้นเราจึงมีวิธีจัดการความคิดที่มาบั่นทอนกำลังใจของเรา นอกเหนือจากการที่เรารู้ว่านี่คือสิ่งที่เราคิดซึ่งอาจจะไม่ใช่ความเป็นจริง แล้วมันส่งผลกับความรู้สึกของเราอยู่นี่นะครับ คุณยังสามารถตั้งคำถามกับความคำพูดชุดนั้นได้นะครับเช่นถ้าคุณบอกว่า ไม่มีทางทำได้หรอกแกไม่มีทางทำได้หรอกอันนี้คือว่าตัวเองคุณอาจจะตั้งคำถามเล่นกับความคิดนี้ว่ารู้ได้ไง นะครับรู้ได้ไงนะครับรู้ได้ไงเพื่ออะไรครับเพื่อจะได้มาถ่วงท้าทายนะครับกระบวนการนี้ถ้าคุณจัดการเป็นก็คือคุณกำลังปฏิเสธหรือไม่เชื่อความคิดตัวแรก แล้วก็เริ่มดึงตัวเองมาอยู่กับสถานการณ์ความเป็นจริงด้วยการใช้คำถามประเภทนี้นะครับเพื่อเปลี่ยนสภาวะให้เราเกิดความ เปิดรับที่จะ ศึกษาหรือที่จะค้นคว้าหาทางออกที่ดีไปกว่าความการเชื่อความคิดชุดนั้นนะครับ หรือ ถ้าคุณ พูดกับตัวเองว่าเขาไม่โทรกลับมาเขาต้องไม่พอใจเราแน่เลยแล้วคุณถามว่ารู้ได้ไงใช่ไหมครับ คุณก็ไม่แน่ใจคุณก็อาจจะถามต่อว่าเอ๊ะแล้วเราจะ พิสูจน์ได้ไงว่าตกลงเขาไม่พอใจเราหรือเป็นเพราะเหตุอื่น จะทำยังไงดีจะทำอะไรต่อ อันนี้ก็คือเป็นการเริ่มกระบวนการทางความคิดแทนที่จะไปยึดกับความคิดที่เราพูดกับตัวเองชุดแรกแล้วติดอยู่ตรงนั้นเราใช้คำถามเพื่อเปลี่ยนกระบวนการภายในใจเราให้มีทางเดินต่อนะครับซึ่งทางเดินต่อนี้เนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไงไม่รู้นะครับแต่อย่างน้อยเราก็จะเริ่มตรวจสอบดูว่าอาจจะมีเหตุบางอย่างที่ทำให้เขาไม่โทรกลับมาหรือไม่ติดต่อกลับมา ถ้าคุณพยายามทดสอบแล้วจนกระทั่งมีข้อสรุปเพียงพอคุณถามบุคคลที่สามหรือถามคนที่อาจจะคุ้นเคยกับคนคนนั้นแล้วคุณก็ได้ข้อสรุปที่ดีขึ้นคุณก็ยังถามตัวเองต่อด้วยครับว่าเออถ้าเขาไม่คิดจะ ไม่คิดจะติดต่อกับเรา เราจะทำอะไรต่อนะครับเราอาจจะต้องตัดสินใจต่อไปว่าจะทำยังไง มันก็จะทำให้เราไม่จมอยู่กับความรู้สึกเหมือนกับเราถูกปฏิเสธ แต่เรากำลังจะย้ายความรู้สึกนั้นไปสู่การค้นหาความจริงแล้วก็ออกแบบแนวปฏิบัติที่จะจัดการสถานการณ์ได้ดีขึ้น สุดท้ายสำหรับการจัดการความคิดที่เราพูดกับตัวเองในทางบั่นทอนกำลังใจก็คือ เรารู้ดีว่ามันก็คือสิ่งที่เราพูดกับตัวเอง แล้วเราสามารถเลือกวิธีพูดกับตัวเองได้ เรารู้ดีว่าถ้าเราพูดทางลบความรู้สึกของเราก็จะเป็นลบ เรารู้ดีว่าถ้าเราพูดทางบวกความรู้สึกของเราก็จะดีขึ้นได้เพียงแต่ เพียงแต่นะครับ มันไม่ได้ง่ายๆว่าเราจะเปลี่ยนเป็นความพูดทางบวกอย่างเดียวได้ซึ่งมีตัวอย่างเดี๋ยวมีคนส่งเข้ามาแล้วผมจะขยายความให้ฟังนะครับว่าเหตุใดการพูดกับหน้ากระจกจึงไม่ได้ผล เหตุใดการพยายามคิดบวกจึงไม่ได้ผลนะครับแม้ว่าเราจะรู้ว่าความคิดลบแบบนี้ทำร้ายเราได้ แต่เราจะเปลี่ยนมันให้เป็นความคิดบวกที่ได้ผลกว่าได้ยังไงอันนี้นะครับคือสิ่งที่เราจะไปตอบในช่วงตอบคำถาม แต่ว่าผมจะตอบบางส่วน จากเนื้อหาชิ้นสุดท้ายสำหรับคืนนี้นะครับในส่วนบรรยายก็คือถ้าเรารู้ตัวว่าเรามีรูปแบบคำพูดที่เราพูดกับตัวเองในทางที่จะบั่นทอนกำลังใจเราอย่างน้อยสามแบบนี้นะครับแล้วเราจะพูดในทางให้กำลังใจเราได้ยังไงนะครับ ผมก็จะเสนอสามแบบเหมือนกันนะครับสามแบบที่แต่ละตัวนี้มีความสำคัญโดยตัวมันเองเลยนะครับ แบบแรกก็คือการพูดเพื่อทำให้เรามองหาเป้าหมายหรือมองเห็นเป้าหมาย แต่ต้องเป็นเป้าหมายที่เราประเมินแล้วว่าเป็นไปได้นะครับ คราวนี้ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนเนี่ย เราไม่สามารถวาดภาพปลายทางได้ชัด ว่ามันจะเป็นยังไง เพราะขณะนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าไอ้ new normal หน้าตาใหม่จะเป็นยังไงนะครับแต่มันมีเป้าหมายอยู่สองแบบครับที่เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์มันได้ เป้าหมายแบบที่หนึ่งเราเรียกว่าเป็นเป้าหมายภาพปลายทางที่คุณอยากเป็น หลักคิดในการสร้างภาพปลายทางก็คือ อย่าไปผูกกับ เอ่อเช่นนะครับคุณอาจจะวาดภาพว่าคุณต้องการมีบ้านหลังใหญ่มีสระว่ายน้ำมีบริวารมีอะไรนะครับภาพแบบนั้นเนี่ยเป็นภาพที่ถ้าคุณอยู่กับมันมากๆคุณกลับจะท้อใจได้ นะครับเพราะคุณจะเริ่มพูดว่าสงสัยจะไปไม่ถึงนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนั้นเป้าหมายที่ดีควรจะเป็นเป้าหมายที่ไม่ต้องกำหนดรายละเอียดที่มากเกินในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนแบบนี้นะครับคุณอาจจะมีความรู้สึกในทิศทางว่าคุณจะไปทางไหน อาจจะมีภาพลางๆของเป้าหมายในเบื้องต้นเช่นอย่างน้อยคุณมีชีวิตที่มีเวลาเป็นของตัวเอง มีเวลาที่ได้ หย่อนใจมีเงินเพียงพอที่จะจับจ่ายใช้สอย คุณอาจจะมีผลสำเร็จในงานของคุณได้มากกว่าที่คุณคิดก็ได้แต่ว่านั่นเป็นของแถมนะครับ คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัวภาพประเภทนี้ครับคือเราวางไว้ได้แล้วมันยังไงไงมันก็เป็นความต้องการสำคัญของมนุษย์ยังไงก็ไม่ผิดนะครับ แต่เป้าหมายอีกแบบหนึ่งที่สำคัญมากที่จะช่วยเราขับเคลื่อนชีวิตเราก็คือเราเรียกว่าเป็นเป้าหมายในเชิงพฤติกรรมหรือเป้าหมายในเชิงสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยนะครับ การมีความตระหนักว่าเป้าหมายมันมีมันมี คุณสมบัติหรือมีแง่มุมที่เรามองได้หลายมุมเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เรายืดหยุ่นขึ้นนะครับมีความเข้าใจผิดเรื่องเป้าหมายจำนวนหนึ่งเช่นมีความเชื่อว่าเราวาดภาพเป้าหมายให้ดีๆนะเดี๋ยวถึงเวลาแล้วจิตใต้สำนึกจะพาเราไปสู่เป้าหมายนั้นเช่นเราวาดภาพว่าเราจะรวยร้อยล้านแล้วเราจะไปถึงจุดนั้นได้ผมอยากจะบอกว่าความเชื่อนี้ฟังดูสวยหรูครับแต่มันเป็นความเชื่อที่ถ้าคุณทำไปสักพักคุณจะรู้ว่ามันหลอกตัวเองนะครับ ฉะนั้นเป้าหมายที่เราจะทำควรจะเป็นเป้าหมายที่เรามองเห็นว่ามันมีความเป็นไปได้ แล้วก็คุณค่อยๆทำไปครับ แล้วความสำเร็จมันจะมีมากกว่าที่เราคิดไม่เป็นไรนะครับเพราะเราไม่มีใครทำนายได้ล่วงหน้าว่าชีวิตจะเกิดอะไรขึ้นแต่เราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการอะไรนะครับฉะนั้นการมองเห็นว่าเราจะทำอะไรโดยไม่ต้องชัดในทุกรายละเอียด ไม่ต้องชัดในทุกขั้นตอนนะครับ ความชัดเจนมันจะค่อยๆเผยออกมาให้เราเห็นเมื่อเราเดินไปแต่ละในแต่ละขั้นตอนนะครับ แต่ถ้าคุณพยายามจะสร้างภาพชัดๆมากๆโดยที่สถานการณ์ยังคลุมเครือไม่แน่นอนเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวบั่นทอนกำลังใจเพราะคุณจะรู้สึกได้ว่ามันคุณจะพูดกับตัวเองโดยไม่ตั้งใจว่ามันถ้าจะยากไม่มีทางเป็นไปได้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยทำให้เราไม่ได้ไปนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการพูดในเชิงเป้าหมาย คุณจะพูดกับตัวเองยังไงครับถึงจะค้นหาเป้าหมายได้คำพูดหนึ่งก็คือ สถานการณ์ตอนนี้ มันมี มันเป็นตัวบอกไหมว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิตของเรา สิ่งที่เราเจออยู่เนี่ยอะไรคือเรื่องสำคัญอะไรคือสิ่งสำคัญ จุดหมายสำคัญของชีวิตเรา คืออะไรจุดหมายสำคัญของครอบครัวเราคืออะไรคำถามประเภทนี้เนี่ยจะเป็นคำถามที่ทำให้คุณโฟกัสได้ดีขึ้นนะครับทำให้คุณมีทิศทางของการใช้พลังงานชีวิต แทนที่จะไปวนอยู่กับคำพูดสามแบบแรกคุณก็พูดกับตัวเองในทางทำให้ความความชัดเจนในเป้าหมายมีมากขึ้นนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นคำพูดในทางที่เราพูดกับตัวเองในฐานะที่เป็นเพื่อนที่ดีให้กำลังใจกันเช่น อดทนหน่อยนะ <laughs> นะครับ ค่อยๆไปก็ได้ก็คือไม่ต้องรีบนะครับทำให้ผมนึกถึง การ์ตูนสมัยที่ผมอายุไม่มากที่ชื่อการ์ตูน อิคคิวซังนะครับสำหรับท่านที่มีอายุ สี่สิบ ห้าสิบ น่าจะเคยดู แต่อิคคิวซังจะมีตอนต้นของหนังทุกตอนละครการ์ตูนนะครับพูดว่า จะรีบไปไหนจะรีบไปไหนนะครับ เวลาที่เราบอกจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนเนี่ยมันทำให้เราตั้งคำถามเหมือนกันครับว่าเออเนาะเราจะรีบไปทำไมนะครับของบางอย่างมันไม่ต้องรีบก็ได้โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เราทำอะไรไม่ได้มากนักเราค่อยๆเดินแบบ อ่าเรียกว่า ทำให้มันช้าลง แต่มีความเพลิดเพลินได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือคุณอาจจะพูดกับตัวเองในเชิงให้ให้มันปล่อยผ่านๆไปไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะเงี้ยนะครับคำพูดประเภทนี้เนี่ยเป็นคำพูดที่จะทำให้เราปล่อยวางเป็นคำพูดที่จะทำให้เราอดทนเป็นคำพูดที่เราจะช้าลงไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องกดดันเกินนะครับหาคำพูดที่จะช่วยคุณพูดกับตัวเองในทางที่คุณใจเย็นลงไม่ไม่ร้อนไม่บีบคั้นเกินไปนะครับ สองแล้วนะครับคือการพูดคุยเพื่อทำให้เรารู้จุดโฟกัสและหาเป้าหมายโดยไม่ต้องชัดมากแค่ทำให้เรารู้ว่าเราจะเดินต่อยังไงในแต่ละขั้น สองก็คือพูดแบบให้กำลังใจเตือนตัวเองแบบเบาๆสบายๆและสามนะครับถ้าคุณยังไม่รู้เลยว่าคุณจะทำอะไรดีนะครับคุณอาจจะยังมองไม่เห็นเป้าหมายชัดยังเคว้งอยู่มากๆนะครับอย่างน้อยก็พูดกับตัวเอง ในทางที่ทำให้คุณหันมาโฟกัสในการดูแลร่างกายและจิตใจ แล้วก็ในการทำให้คุณแก้ปัญหาไปทีละเปลาะ ทำไมถึงทำเช่นนั้นก็เพราะว่า ยังไงยังไงเราก็ต้องดูแลร่างกายและจิตใจของเราซึ่งเป็นต้นทุนในการดำเนินชีวิตที่สำคัญ และทำไมต้องแก้ปัญหาทีละเปลาะ ก็เพราะว่าเรายังไงเราก็ไม่มีทางแก้ปัญหาได้ทีละหลายเปลาะนะครับทำไปทีละเปลาะทีละเปลาะเนี่ยมันเป็นกำลังใจให้เราครับดังนั้นคุณก็อาจจะคุยกับตัวเองว่าเออในจำนวนปัญหาทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยเราจะจัดการปัญหาปัญหาไหนก่อนดีนะครับถ้าคุณเตือนตัวเองได้ว่าเออจัดการเรื่องไหนก่อนดีนะครับคุณก็จะได้ลงมือเรื่องนั้นและคุณก็จะมีเป้าหมายเฉพาะ สำหรับเรื่องนั้นขึ้นมา แก้ไปทีละเปลาะแก้ไปทีละเปลาะนะครับมันก็จะทำให้คุณผ่านขั้นตอนต่างๆไปนะครับเรื่องราวที่ยุ่งยากซับซ้อน ยังไงก็ต้องแก้ทีละขั้นทีละตอน แก้ปัญหาก็ต้องแก้ไปทีละเปลาะนะครับ แต่แน่นอนนะครับ ถ้าเรามีภาพรวมของชีวิตก็ย่อมจะช่วยได้ ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้ถามว่าภาพรวมของชีวิตที่ดีคืออะไร ภาพรวมของชีวิตที่ดีเราจะเห็นชัดก็ต่อเมื่อเราตระหนักว่าภาพรวมของสถานการณ์ในภาพใหญ่จะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งมันก็มีภาพคร่าวๆอยู่ในตอนนี้ให้เราเห็น อันนี้คือเรื่องภายนอกถอยออกมาแล้วนะครับ คือเรารู้ดีว่า หนึ่ง ถ้าวัคซีนเป็นไปตามกำหนด ก็อาจจะเป็นสักกลางปีหน้าที่สถานการณ์จะคลี่คลายลง สอง ถ้าวัคซีนไม่ดีอย่างที่คิด มันก็อาจจะนานกว่าที่เราคิดไว้ อาจจะเลื่อนไปเป็นปลายปีนะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็คือเราจะอยู่รอดยังไง ยาวประมาณเกือบปีหรือปีกว่านะครับ แล้วคุณอาจจะได้ข่าวนะครับว่ามันมีโอกาสที่ไวรัสจะกลายพันธุ์ในอัตราที่เร็วขึ้น ซึ่งทำให้มันแพร่เชื้อเร็วกว่าเดิม อย่างที่เรารู้จริง รู้กันอยู่ตอนนี้นะครับ ว่ามันกำลังมีหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ย อย่างแย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือ เราอาจจะต้องมีวัคซีนที่ต้องฉีดอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งไอ้ตัวสถานการณ์แบบนี้เป็นสิ่งที่เราทำนายไม่ได้ล่วงหน้าครับ เราก็กลับมาโฟกัสกับการดำเนินชีวิตไปทีละขั้นตอนทีละเปลาะ เหมือนกับการเดินทางไกลล่ะครับ คุณก็ต้องเดินทางไกลไปทีละขั้นทีละกิโลนะครับ มีคำโบราณที่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เอามาใช้ แต่ว่าผมจะขอใช้ต้นฉบับนะครับ หนทางไกลหมื่นลี้ก็ต้องเริ่มต้นที่ก้าวแรกนะครับ นี่ก็อาจจะเป็นคำพูดที่จะให้กำลังใจกับทุกคนเช่นกันนะครับ ว่าโจทย์ครั้งนี้อาจจะเป็นโจทย์ที่ใหญ่ แล้วก็หนักหนาพอสมควร แล้วก็ยาวนาน การเดินทางไกลครั้งนี้เราต้องการเพื่อนร่วมทางที่ดีครับ ซึ่งตัวเราคือเพื่อนร่วมทางที่ดีที่สุดของตัวเอง และเราสามารถเลือกที่จะพูดกับตัวเอง ในทางที่จะให้กำลังใจตัวเราได้ครับ